ว่าโสเสียเนี่ยนี่คือพูดเรื่องจริงว่าต้นนี้คือยังไงตายแน่นอนไม่เหลือ
BIG M ลุยสวนนะครับ วันนี้มาอยู่กับสวนป้าสมปองนะครับ เมื่อกี้มีเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับ ป้าได้ใช้ทรานส์ฟอร์มของเราไป แล้วบอกว่าต้นนี้
ต้นนี้โสตายแล้วนะเนี่ยเสียโอ้โหโสตาย
นะครับ โสตายคำว่าโสตาย
คือแบบว่าเสียแล้ว
ลักษณะใบเป็นยังไงครับ
คือแห้งหมดเนี่ยไม่มีใบเนี่ยนะคือเหลืองเหลืองแล้วอ่ะ
แห้ง ไม่มีใบ แล้วใบที่เหลือก็จะเล็กๆ เหลืองๆมีก็คือมีแต่ก้าน
จะคิดว่าตายนะ ป้าว่าโสเสียเนี่ยนี่คือพูดเรื่องจริงว่าต้นนี้คือยังไงตายแน่นอนไม่เหลือ ก็เลยลอง
คือยังไงก็ดูจากสภาพนี่ตาย
ก็เลยลองของเราคือเอาไอ้ที่ถุงพลาสติกอ่ะใส่โคนแล้วก็
ก็คือตัว ทรานส์ฟอร์ม soil ตัวดินผสมแล้วก็ราด
นั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วก็ตัวฝาเขียว
จ้ะ
ก็คือฉีด
จ้ะ
ผสมฉีด
เนี่ยสองรอบเนี่ยคือขึ้นมาแบบนี้เลย
ถ้ามันใบมันมานี่มันเตรียมตัวโตแล้วครับ ใช่ เตรียมตัวโตเลย
เราก็คิดว่าเอาโสตายเนี่ยมันอะไรใส่เข้าไป
ใช่ครับ
แล้วก็เอายาเชื้อรามาป้ายหน่อยนึง
ช่วยกัน อันนี้เพราะว่ามันโด
เพราะมันเป็นด้วงไง
นด้วงเนาะป้าต้องแทะ
มันโดนด้วงเจาะดู
ไปจนเจอตัวเลยนะแล้วก็เอาออก
เจอ
เจอไหมครับ
เลยนะเจอ
เจอใช่ไหมครับ
เนี่ยคือ
มันจะเป็นขุยๆ ใช่ครับ
เป็นขุยเลยแหละ
แต่ถ้ามันแฉะๆมีกลิ่นหน่อย เชื้อรา มีกลิ่นเหม็นๆน่ะ
แต่ว่าใส่ใบนี่ดียอมรับว่าของเราดี
<laughs> โอ้โหดูสิ สะพรั่งขึ้นมาเลย
ยอมรับว่าของเราดีนะใบเนี่ย
ใช่ อันนี้ป้า
เพราะคิดว่าตายแล้ว
ก็คิดว่าตายแล้ว
โสเสียเลยแหละเนี่ยต้นเนี้ย
อ๋อ โอเคครับ อันนี้ความประทับใจนะครับของชาวสวนเรานะครับ กับทรานส์ฟอร์ม
ปีหน้านี้จะเริ่มใหม่นะ
ป้าบอกว่าปีหน้าจะเริ่มจัดเต็ม จะเอาลูก <laughs> เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ